ว่าเห็ดออกทางธวัชบุรีครับก็เลยพากันมาครับผมกับทีมงานสิบชีวิต ตอนนี้ฮอดโคกฮอดป่าแล้วสิมีเห็ดบ่มีเห็ด หาซอยกันครับ แต่ว่าเพิ่นตอนนี้เป็นตอนสิบ่ายโมงแล้วจักสิมีเห็ดบ่มีเห็ดครับ ก็ได้แล้วอยู่จำนวนหนึ่ง
ได้บ่
เราก็เข้ามาครับ
มาน้ำเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นอยู่
มันจักสิเหลือบ่เหลือแหล้วมันเที่ยงบ่ายแล้ว โตอิหยังนี่ ลักษณะการเกิดเห็ดมันโคกแปลนมันบ่ค่อยมีดอก
มันสิได้หลายหลายเพิ่น
<laughs>
นางหยังค่ะเพิ่นนางค่ะเขาดี
พ้อเห็ดฮ้างอยู่ดอกหนึ่งครับ
เฮ็ดหา
เห็ดฮ้าง
เฮ็ดหา
<laughs>
จ้า
เห็ดฮ้างดอกมันบ่งามบัดนี้
เขาว่าเอาบ่
แม่นครับ
บ่แม่นดอกมันมาทันหน้าหอด มันมาเก็บหมดสุดดอกหรอกนา
บ่แม่นดอกครับ คนมาก้านมาไต้เพิ่นก็เอาไปออกหนีเบิดแล้ว
เขาเป็นคนตั้ง
เก็บเห็ดเพิ่นได้เป็นตา เจ้าของได้เป็นมอง ได้แต่มองออกเมีย